ไม่มีอารยธรรมใดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ที่มีร่องรอยฝังลึกอยู่ในโลกปัจจุบันเท่าโรมัน จุดเริ่มต้นของมันไม่ได้งดงาม โรมเริ่มต้นจากเมืองเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำไทเบอร์ในอิตาลี ราว 753 ปีก่อนคริสตศักราช เป็นเพียงชุมชนเกษตรกรรมที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ของชนเผ่า ทว่าเมื่อกษัตริย์องค์สุดท้ายถูกขับออก ชาวโรมก็ประกาศตนเป็นสาธารณรัฐ ระบบที่ให้เสียงกับพลเมืองชายผู้มีทรัพย์ ผ่านวุฒิสภาและกฎหมาย ทำให้โรมกลายเป็นตัวอย่างของการเมืองแบบประชาชนมีส่วนร่วมในยุคโบราณ จากนั้นโรมแผ่ขยายอย่างไม่หยุดยั้ง ใช้ทหาร วินัย เหตุผล และโครงสร้างพื้นฐานบุกทะลวงอิตาลี จนถึงคาบสมุทรไอบีเรีย กอล อียิปต์ ตะวันออกกลาง และอังกฤษ พวกเขาไม่เพียงยึดครอง แต่หลอมรวมวัฒนธรรมต่างถิ่นให้กลายเป็นโรมัน ใช้ถนน สะพาน น้ำประปา และกฎหมาย เพื่อผูกโยงจักรวรรดิที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเข้าด้วยกัน ยุคแห่งความรุ่งเรืองสูงสุดมาถึงในสมัยจักรพรรดิออกุสตุส จักรวรรดิโรมันในตอนนั้นครอบคลุมกว่า 50 ล้านคน ระบบเงินตราเสถียร เมืองใหญ่ผุดขึ้นทั่วอาณาจักร ความรู้ด้านวิศวกรรม การแพทย์ สถาปัตยกรรม และกฎหมายพัฒนาอย่างรวดเร็ว โคลอสเซียม อควาดัก และเสาคอนกรีตมหึมาคือผลผลิตจากมัน แต่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็ไม่มีสิ่งใดยั่งยืนตลอดไป โรมเริ่มอ่อนแอจากภายใน เศรษฐกิจสั่นคลอน การเมืองแตกแยก อำนาจทหารแทรกแซงรัฐบาล พลเมืองหมดศรัทธา การแบ่งจักรวรรดิเป็นตะวันออกและตะวันตกในศตวรรษที่ 3 ทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวถูกสั่นคลอน และในปีคศ 476 โรมันตะวันตกก็ล่มสลาย เหลือเพียงจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่ยังอยู่ต่ออีกพันปี แม้ล่มสลายไป แต่โรมไม่เคยหายไปจากโลก ความคิดแบบริพับลิกส่งอิทธิพลต่อรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกา สถาปัตยกรรมโรมันปรากฏในอาคารรัฐบาลทั่วโลก ปฏิทิน กฎหมาย ภาษา ศาสนา และคำว่าประชาธิปไตยที่กลับมาในรูปแบบใหม่ ล้วนมีรากจากโรมันทั้งสิ้น